ฟาร์มสวัสดีจ้า นี่เด้อค่ะ บกม่วงตีข้อออกมาได้แล้วค่ะพี่น้อง คุณหมอเพิ่นมาซอยค่ะ
รอด รอด
นะคะ กำลังเย็บ
ว่าจะได้ผ่าพอดีวางยาสลบเอาออกง่ายอยู่
ครับ ฟื้นบ่บัดนี้
ฮะ
ฟื้นจักชั่วโมง
จังน้อยมันก็ฟื้นแล้ว
คุณหมอกำลังเย็บน้องนะคะ นี่ค่ะ จำจนมือตายเลยจ้าบาดที่นี่ บักม่วงน้อยบักม่วงทุกอย่างบัก
อิหยังขาวๆ
ฮะ
บักกะโบกบ่ได้
เนื้อ
ยา
เด้อค่ะพี่น้อง
เอายา
แก้อักเสบ
ครับครับ
หมากอีหยังที่มันมีเม็ดนะคะเลี้ยงวัวก็ต้องระวังเลี้ยงกวางก็ต้องระวังจ้า เลี้ยงหยังก็ต้องระวังจ้ะ
มันบ่สัตว์ซื้อกระเพาะมันบ่มันบ่ค่อยย้อน
นี่ค่ะค่าข้อเพิ่น คันบ่ได้หมอมาปาดเอาออกอะแล้วค่ะ ค่ะ
เสร็จแล้ว เป็นบทเรียนบอกเขาเจ้าซุมใดเลี้ยงกวางเลี้ยง
เลี้ยงกวางไม่ได้
ให้แต่หญ้าอย่างเดียว
ทุกอย่าง
เห็นมันกินดีให้มันว่าซั่น
เห็นเห็นว่าเพิ่นกินดีแล้วเพิ่นหิวเนาะค่ะมื้อนี้ ว่าให้ยาซากก็เลยประมาณเที่ยงบ่ได้มีเจตนาจะให้ลูกตายหรือเป็นหยังดอกจ้าอยากย่านลูกหิวก็เลยไปเก็บบักม่วงหน่อยมาให้คู่หนึ่งมาที่นี่ ตะเที่ยงคุณค่ะติดคอน่ะตอนนี้บ่ายสองโมงจะบ่ายสามแล้ว เขาก็สามารถเอาออกมาได้ค่ะ เอาออกมาได้
คือ คือกันกับไอ้
ครับ
งัวอัน
วางยาสลบเพิ่นแล้วก็ปาดเอาออก
ซุมที่อั่นอยู่อั่น ใกล้วัดน่ะเพิ่นได้ข้าวเหนียวก้นบาตรหลายเด้
อืม ติดคอ
อืมเอาให้
อื
บ่
ม
ค่ะ
ติดแหล้วมันท้องไข่ตายท้องอืด
อืม
แค่นี้กันเด้อค่ะพี่น้อง
ให้เกินขนาดครับ
จำไว้เป็นบทเรียนเลยค่ะครั้งนี้
มันบ่แม่น มันบ่แม่นอาหาร
สวัสดีค่ะ
ธรรมชาติมัน